เวฟร้อยยี่สิบห้าเอสไฟเลี้ยวบังลมนะครับ เครื่องเดิมคาบูแดดนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษีหกห้านะครับ ล้อยางหน้าหลังใหม่นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นครบนะครับ ความเร็วขึ้นปกติ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี